สวัสดีค่ะ จงใจทำแบ่งปันนะคะ วันนี้จะมาแจ้งกระทรวงการคลังกำลังจะเปิดจำหน่ายพันธบัตรรัฐบาล 2 รุ่นเลยค่ะ วงเงินถึง 50,000 ล้านบาท ก่อนอื่นช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องจงใจทำแบ่งปันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ติดตามข่าวสารต่างๆของภาครัฐ พันธบัตรรุ่น วอลเล็ต สบม. อันนี้จะมีอายุ 4 ปี ดอกเบี้ย 1.7% ต่อปี สำหรับรุ่นก้าวไปด้วยกันนะคะ อันนี้มีอายุ 7 ปี ดอกเบี้ย 2.22% ต่อปี สำหรับรายละเอียดของพันธบัตรทั้งสองรุ่นนะคะ เพื่อที่จะเป็นทางเลือกตัดสินใจว่าเราจะลงทุนซื้อกับรุ่นไหนบ้าง สำหรับรุ่น วอลเล็ต สบม. นะคะ รุ่นนี้จะมีอายุ 4 ปี ดอกเบี้ย 1.7% ต่อปี ซึ่งจะเห็นได้ว่าดอกเบี้ยสูงกว่าฝากของธนาคารไทยพาณิชย์ประเภทออมทรัพย์หรือฝากประจำนะคะ วงเงินที่จัดสรรมีถึง 5,000 ล้านบาทนะคะ เราจะจำหน่ายให้กับบุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทยมีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป จำหน่ายวันที่ 25 สิงหาคมนี้ถึง 11 กันยายนนะคะ โดยสามารถซื้อพันธบัตรรุ่นนี้ขั้นต่ำ 100 บาท สูงสุดได้ไม่เกินรายละ 5 ล้านบาทนะคะ การสั่งซื้อสามารถโอนเงินซื้อเข้า e-wallet ผ่านพร้อมเพย์ได้จากทุกธนาคาร สำหรับรุ่นก้าวไปด้วยกันนะคะ รุ่นนี้มีอายุ 7 ปี ดอกเบี้ยสูงถึง 2.22% ต่อปีนะคะ วงเงินในการเปิดจำหน่าย 45,000 ล้านบาทนะคะ โดยเปิดจำหน่ายให้กับบุคคลธรรมดาในช่วงวันที่ 26 สิงหาถึง 3 กันยายนนะคะ โดยท่านสามารถซื้อได้ขั้นต่ำ 100 ถึง 10 ล้านบาทนะคะ และรุ่นนี้จะเปิดจำหน่ายช่วงที่ 2 นะคะ เป็นการเปิดจำหน่ายทั่วไประหว่างวันที่ 4 กันยาถึง 11 กันยา ช่วงนี้ไม่จำกัดวงเงินในการซื้อสูง สำหรับการจ่ายดอกเบี้ยนะคะ พันธบัตรรุ่น วอลเล็ต สบม. นะคะ อันนี้จะจ่ายดอกเบี้ยทุกวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 25 สิงหาคมของทุกปีนะคะ ส่วนรุ่นก้าวไปด้วยกันจะจ่ายในวันที่ 26 กุมภา แล้วก็ 26 สิงหาคมของทุกปี ทั้งนี้ดอกเบี้ยจะมีการถูกหักภาษีณที่จ่าย 15% ของทุกครั้งนะคะ การตัดสินใจลงทุนโดยการซื้อพันธบัตรรัฐบาลท่านต้องศึกษาข้อมูลต่างๆ แต่ที่แน่ๆจะเห็นได้ว่าการลงทุนซื้อพันธบัตรรัฐบาลจะมีความเสี่ยงต่ำ เพราะว่ามีการระบุอัตรางวดการจ่ายดอกเบี้ยที่ชัดเจน โดยดอกเบี้ยจะสูงกว่าธนาคารทั่วไปนะคะ ท่านลองศึกษาข้อมูลเพื่อเป็นทางเลือกหนึ่งในการลงทุนกับยุคปัจจุบัน อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จงใจทำแบ่งปันด้วยนะคะ ท่านจะไม่พลาดข่าวสารที่ให้บริการประชาชน ขอบคุณค่ะ